สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสกายวอล์กของรถไฟฟ้าสายสีเขียว ก็เป็นสายสุขุมวิทใกล้สี่แยกบางนาด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นมีตึกสูงก็เป็นคอนโดเดอะสกายถัดมาด้านขวา อาคารสีส้มๆ ก็เป็นโครงการก่อสร้างแบงค็อกมอลล์ คลิปนี้ผมก็จะพามาดูโครงการแบงค็อกมอลล์ ศูนย์การค้าใหญ่ที่สุดของไทย ล่าสุดตอนนี้ก็เริ่มงานก่อสร้างระดับพื้นดิน เร่งก่อสร้างในส่วนของศูนย์การค้า และก็แบงค็อกอารีนา ซึ่งจะเปิดก่อนนะครับเป็นอันดับแรก แบงค็อกมอลล์ก็เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสมขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนถนนเทพรัตน์ ช่วงกิโลเมตรที่ 0-1 ตรงข้ามศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค บริหารงานโดยกลุ่มเดอะมอลล์ โดยเมื่อเปิดทำการโครงการดังกล่าว ศูนย์การค้าและฮอลล์แสดงคอนเสิร์ต และกิจกรรมบันเทิง จะมีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และศูนย์การค้า จะมีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วย แบงค็อกมอลล์ก็มีพื้นที่โครงการทั้งหมด 100 ไร่ โดยมีมูลค่าการลงทุนมากถึง 50,000 ล้านบาท ซึ่งนับว่าเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุด ตั้งแต่มีการก่อตั้ง เดอะมอลล์กรุ๊ป ภายในโครงการก็จะประกอบไปด้วย อาคารศูนย์การค้า มีโรงหนัง IMAX อาคารที่อยู่อาศัยให้เช่าหรือว่าเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์มีอาคารสำนักงานให้เช่า สำหรับการจัดสรรพื้นที่ ก็จะมีห้างสรรพสินค้าแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตพื้นที่รวม 80,000 ตารางเมตร โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ 15 โรง ประกอบไปด้วยโรงภาพยนตร์มาตรฐาน 14 โรง และโรงภาพยนตร์ระบบ IMAX อีก 1 โรง แล้วก็จะมี Bangkok Arena ฮอลล์แสดงคอนเสิร์ตและกิจกรรมบันเทิง จุคนได้มากถึง 16,000 ที่นั่ง โดยร่วมมือกับ AEG นอกจากนั้นนะครับยังมีสวนสนุกพื้นที่ 30,000 ตารางเมตร มีสวนน้ำพื้นที่ 20,000 ตารางเมตร มีอาคารจอดรถพื้นที่ 250,000 ตารางเมตร ความจุสูงสุดมากถึง 8,000 คัน แล้วก็ยังมีอาคารชุดเพื่อการพักอาศัย สำนักงาน และก็โรงแรม การแบ่งพื้นที่นะครับก็จะเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆนะ ฝั่งซ้ายที่ติดถนนสุขุมวิทเนี่ย ก็จะเป็นโซนของร้านค้าปลีก สำนักงาน โรงแรมนะครับ แล้วก็ตรงช่วงกลาง ที่กำลังมี การหล่อเสาขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์การค้า แล้วก็ด้านขวาสุดนะครับ ก็จะเป็นอาคารจอดรถ ด้านบนก็จะเป็นแบงค็อกอารีนา ตอนนี้ที่กำลังเร่งอยู่ก็คือ บริเวณช่วงกลางนะครับ ที่เป็นศูนย์การค้า กับทาง แบงค็อกอารีนา ที่จะเปิดเป็นอันดับแรกของโครงการ ตามแผนก็จะเปิดในปี 2569 ก็เหลืออีก 2 ปีนะครับ การเดินทางมาแบงค็อกมอลล์ก็ ถือว่าสะดวกนะ มีรถไฟฟ้า BTS นะครับ สายสุขุมวิทมาลงที่สถานีอุดมสุข หรือว่าสถานีบางนา โดยมีสกายวอล์กนะครับ เชื่อมต่อเข้าโครงการแบงค็อกมอลล์ ก็ยังมีรถประจำทางนะ มีสาย 2 สาย 23 สาย 25 สาย 45 สาย 116 สาย 507 508 511 แล้วก็มีรถตู้ ในอนาคตอันใกล้นะครับ ก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีฟ้าอ่อน จากสถานีบางนานะครับ โครงการในอนาคต ก็จะมีรถไฟฟ้ามาวิ่งนะครับ ด้านหน้าของโครงการ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ ตรงสกายวอล์กนะครับ ก็จะมีทางเข้าชั้นใต้ดินนะครับ จากถนนสุขุมวิทแล้วก็ถนนเทพรัตน์ ตามแผนนะครับ มีกำหนดเปิดประมาณปลายปีพ.ศ. 2569 ก็จะเปิดศูนย์การค้าแล้วก็แบงค็อกอารีนา และในปี 2571 ก็จะเปิดทั้งโครงการ ก็ขยับไปเรื่อยนะครับไทม์ไลน์การเปิดนะ ก็มีปัญหาติดขัดนะครับหลายอย่าง ทำให้โครงการนะครับล่าช้ามานานมาก แบงค็อกมอลล์ก็เรียกว่าเป็นโครงการสุดล้ำแห่งอนาคต โดยศูนย์การค้า ก็การันตีความยิ่งใหญ่อลังการนะครับ มีขนาดพื้นที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย เมื่องานก่อสร้างแล้วเสร็จ ก็คิดว่าในย่านบางนาจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของบางนาให้กลายเป็นพื้นที่เศรษฐกิจแห่งใหม่ พลิกโฉมภาพ ของห้างสินค้าแบบเดิมๆ ด้วยการนำเอาเทคโนโลยี ล้ำยุคเข้ามาประยุกต์ใช้ อันนี้ก็เป็น ด้านข้างของอาคารจอดรถนะครับ ตรงนี้ก็เป็นซอยทะลุถึงกันนะครับ ระหว่างถนนอุดมสุข กับถนนเทพรัตน์ โครงการก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ถือว่าดีมากเลยนะ มีถนนนะครับอยู่ล้อมรอบของโครงการเลย เดินทางได้สะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในฝั่งแยกบางนาหรือว่าทางอุดมสุข คลิปนี้ก็พามาชมโครงการ Bangkok Mall ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของการเร่งก่อสร้างศูนย์การค้า แล้วก็แบงค็อกอารีนา ตามแผนก็จะเปิดในปี 2569 นะครับ อีกประมาณ 2 ปีนะ หากมีความคืบหน้านะครับ จะกลับมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่า พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ